หลังจากกินตัวนี้ไปแค่อาทิตย์เดียว อาการปวดบ่าปวดหลังจนถึงเอวเนี่ยหายไปแบบรู้สึกได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ อาการปวดบ่าปวดหลัง แล้วก็ปวดเอวเนี่ย มันปวดไปหมดเลยค่ะ ปวดทรมานมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะลุกหรือจะนั่งเนี่ยแทบจะไม่ไหวเลยนะคะ พยายามไปหาหมอก็แล้ว เล่นโยคะก็แล้ว นวดก็แล้ว อาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ แต่กลับแย่มากกว่าเดิมอีกนะคะ จะกินยาแก้ปวดเยอะๆ มันก็จะมีปัญหากับตับ แต่ก็ต้องกินค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กินแล้วนะคะ จะลุกไปไหนมาไหนอ่ะ ไม่ได้เลยค่ะ แต่จะให้นอนทั้งวันน่ะ ก็คงไม่ได้ จริงไหมคะ จนเรามาหาทางออกจนเจอค่ะ เพราะมาเห็นคลิปสมุนไพรยายบุญมีว่านปลาไหลเผือก ที่มีสรรพคุณแก้อาการปวดต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อ ปวดเข่า ปวดกล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งอาการปวดที่เราเป็นอยู่ คือปวดบ่า ปวดหลัง แล้วก็ปวดเอว ก็เลยสั่งซื้อมาทานค่ะ ถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ถ้าทานแล้วหาย ก็ถือว่าของเขาดีจริงๆ แต่ถ้าทานแล้วไม่หาย ก็ต้องทนปวดต่อไปแล้วกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทานไปเพียงแค่อาทิตย์เดียวอะอาการดีขึ้น พอทานต่อไปเรื่อยๆอะเห็นผลได้ชัดเจนจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครมีอาการนี้อยู่เหมือนกัน ต้องซื้อมาทานเลยค่ะ เพราะมันช่วยได้มากจริงๆเลยค่ะ ราคาห้ากระปุกแค่ หนึ่งพัน บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ เห็นราคาดีแบบนี้ แต่ของเขาดีจริงๆนะคะ